หรือใครเคยเข้าอุทยานหลังเวลาที่กำหนด คอมเมนต์เข้ามาบอกทีนะครับ ตอนนี้เที่ยงสิบห้านะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เป้าหมายต่อไปอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับ เราจะไปพักที่ลำปางกันก่อนแล้วค่อยกลับกรุงเทพในพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปทางปายนะครับ แล้วก็วนเข้าเชียงใหม่ ใน จี พี เอส บอกว่าใช้เวลา หกชั่วโมงห้าสิบสอง นาทีนะครับ ระยะทาง สามร้อยสิบสอง กิโล ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงทันหรือเปล่า ไปลุ้นกันครับ
สวัสดีครับ พบกับช่อง bossgo ออกไปเที่ยว หลังจากที่เราเดินทางขึ้นมาแม่ฮ่องสอนหลายวันนะฮะ ตั้งแต่กอเซโลแล้วต่อด้วยปางอุ๋ง จนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านรักไทยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูในทริปแม่ฮ่องสอนได้นะครับ และใน อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายของทริปแม่ฮ่องสอนในครั้งนี้นะครับ ระหว่างทางจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันต่อเลยครับ
ทางที่จะไปก็คือย้อนกลับไปทางปางอุ๋งนะฮะ ที่มาเมื่อวานก็ค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับ ขอให้ถึงก่อนอุทยานปิดนะฮะ ถึงแยกเลี้ยวเข้าปางอุ๋งแล้วนะครับ ตรงนี้คือแยกทางเข้าปางอุ๋งนะครับ ถ้าใครมาจากบ้านรักไทยอย่าขับเลยนะ เมื่อกี้มีป้ายบังอยู่ ตอนนี้วิ่งได้ หนึ่งพัน กับอีก เจ็ดสิบหก กิโลแล้วนะฮะ เป็นทริปแรกที่เดินทางไกลขนาดนี้นะ ไม่คิดว่าจะมาถึงนี่เหมือนกัน อยู่ๆคิดยังไงไม่รู้ครับ บอกอยากขึ้นเหนือ จริงๆแล้วกะจะมาอยู่ ห้าวันสี่คืนนะครับ แต่ว่าติดปัญหานิดหน่อยทำให้เดินทางล่าช้าไปหนึ่งวัน ก็เลยได้มาแค่สี่วันสามคืน แต่ก็ยังดีครับ ยังดีที่ได้มา ที่มาแบบนี้ ไม่รู้จะมีโอกาสได้มาอีกเมื่อไหร่ หลงเข้ามาอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ทางออกปายแม่ฮ่องสอน เหมือน จี พี เอส จะตายไปแล้วนะครับ ลองไปตามป้ายดูแล้วกันฮะ น่าจะไปทางนี้นะครับ ปาย เก้าสิบสี่ กิโล ทางสูงมาก โค้งชันมากเมื่อกี้ ตรงนี้ด้วยฮะ โค้งยาวๆเลย ขึ้นเขาแล้วนะครับ จะดูโค้งจากแผนที่ก็ไม่ได้เลยนะฮะ ทำไงกับ จี พี เอส ดี จะบอกว่าเขาลูกนั้นก็ต้องขึ้นนะ ในที่สุดก็มาถึงยอดเขาที่เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจอดชมทิวทัศน์ก่อนนะครับ The Rock in Love ไปกันต่อครับ ออกจากปางมะผ้ามาก็เป็นทางราบประมาณ สิบกิโลนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นขึ้นเขาอีกแล้ว จากที่ดูในแผนที่ ก็น่าจะขึ้นเขายาวๆเลยฮะ สวยมากเลยครับข้างหน้า ตอนนี้ก่อนถึงปาย สิบหก กิโลนะครับ ปายอีก สิบเอ็ด กิโลนะครับ คืนนี้เราได้นอนที่ปายแน่เลย แจ้ซ้อนอีกตั้ง สองร้อยห้า กิโลครับ กว่าจะไปถึงก็คงสองทุ่ม อุทยานน่าจะไม่ให้เข้าแล้วนะ หรือใครเคยเข้าอุทยานหลังเวลาที่กำหนด คอมเมนต์เข้ามาบอกทีนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงจุดพักค่อยหา ที่แวะพักในปายนะครับ ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบแล้วนะฮะ ถ้าไปอุทยานแจ้ซ้อนคงไม่ทัน เดี๋ยววันนี้จะไปนอนที่หยุนไหลแทนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยเดินทางกันต่อ ขึ้นมาแค่ประมาณห้ากิโลแค่นั้นนะครับ ก็จะเจอ ที่กางเต็นท์ ถึงทางเข้าแล้วนะครับ บ้านสันติชน ทะเลหมอกหยุนไหล เข้าไปอีก เข้าไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ทางขึ้นก็จะชันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับเขาที่มาแล้วก็ถือว่าไม่ชันเลยนะ ถึงแล้วทะเลหมอกหยุนไหล เขาบอกว่าเป็นวิวที่สวยที่สุดของปายนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
ห้องน้ำจะมีสองที่นะครับ ตรงที่จอดรถที่หนึ่ง แล้วก็อยู่ข้างล่างอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่หน้าเต็นท์ของเราเลย เดี๋ยวเดินไปดูกันครับ ถ้าผมจะเข้าห้องน้ำผมว่าผมไปเข้าตรงที่จอดรถดีกว่าครับ ตรงนี้เหมือนจะใกล้นะครับ แต่ว่า ก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน ฝั่งนี้จะเป็นห้องส้วมนะครับ มีชักโครก มีส้วมซึม แล้วก็อันนี้ก็ส้วมซึมครับ แล้วก็ ห้องแรกจะมี น้ำอุ่นเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีสามห้องนะครับ ก็เป็น ชักโครก ส้วมซึม แล้วก็ส้วมซึมเหมือนกันครับ แต่ฝั่งนี้มันจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นสองห้องนะครับ เดี๋ยวเดินไปดู ฝั่งจอดรถ กันต่อดีกว่า ข้างบนจะแยกห้องชายหญิงนะ ก็จะเป็นส้วมซึมสองห้องแล้วก็ชักโครกสองห้องนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนของผู้หญิงมีอยู่เจ็ดห้องนะครับ ครับ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงไปถนนคนเดินนะครับ ไปหาอะไรกินกันก่อน ลมแรงมากเลยครับ
ถนนคนเดินห่างจากจุดชมทะเลหมอกหยุนไหล หกกิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ไม่รู้จะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวลงไปดูก่อน ว้าว สะพานสวยมากเลยฮะ ตรงนี้มีปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยครับ มีปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญด้วยนะครับ อากาศตอนนี้ ยี่สิบสี่ องศานะครับ ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวลงมาด้วย สถานเลยฮะ ก็ตรงทางแยกที่เราเลี้ยวเข้ามานะครับ ก็ข้ามตรงไปได้เลย ระวังรถด้วยนะครับ เลยโรงพยาบาลไปเข้าไปนิดนึงนะครับ ประมาณ สี่ร้อย เมตร ก็ถึงถนนคนเดินแล้วครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดกันครับ ไปครับ ไปเดินหาอะไรกินกัน ร้านเก๋น่ารักมากเลยครับ โซนนี้เป็นโซนผับบาร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมดีกว่าฮะ ไปหาอะไรกินกันก่อน
เป็นราคา
ครับ
ไปจิ้มราดเองนะลูก
ครับผม เดี๋ยวลองชิมกันนะครับ อือหือ ร้อน อืม อร่อยอยู่ครับ เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินต่อฮะ ตรงนี้เป็นขนมจีนนั่งยองนะครับ อืม ได้มาแล้วนะครับ น้ำเงี้ยว เดี๋ยวลองชิมดูครับ อร่อยไหม อือหือ ร้อน หมูสับ อร่อยนะครับ กินเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินกันต่อ กินเยอะซะเหลือเกิน ไข่ปาล์มนี่สุกไม่ทันเลยนะฮะ อืม ลูกใหญ่มาก กินข้าวแล้วมากินหวานต่อนะครับ สตรอเบอรี่ นี่นะฮะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ สดๆ ช่ำๆ ชิมก่อนฮะ อืม หวานนะ หวานสดชื่นเลย อมเปรี้ยวนิดหน่อย
สวัสดีตอนเช้านะครับ ในเช้าวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะครับ อยู่ที่ สิบสี่ องศา ตอนที่เราตื่นขึ้นมาประมาณ หกโมงยี่สิบ นะครับ ฟ้ายังมืดอยู่เลย พระอาทิตย์ขึ้นค่อนข้างที่จะช้านะครับ จุดชมทะเลหมอกหยุนไหล เปิดให้นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้พักที่นี่ขึ้นมาชมได้นะครับ คนเลยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย แต่สวยมากเลยครับ สวยมากสมคำล่ำลือเลย คิดไม่ผิดจริงๆที่แวะพักที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็สายมากแล้วหิวแล้วครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ที่หยุนไหลก็มีอาหารขายด้วยนะครับ ก็จะมีพวกข้าวต้มหมั่นโถ แล้วก็บะหมี่ยูนนานครับ พวกชากาแฟก็มีนะครับ สามารถอุดหนุนได้ พอสายๆมานี่หมอกคลุ้งเต็มหมดเลยนะครับ ได้ของฝากอีกแล้ว หลังจากที่เราซื้อของฝากเสร็จ ก็เก็บเต็นท์เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สายมากแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ
ครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะพักที่ไหนไหม หรือไม่ก็บางทีก็จะกลับกรุงเทพเลยนะครับ ตอนนี้ระยะทางที่ใช้ไปครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลแล้วนะฮะ กลับถึงบ้านค่อยสรุปค่าใช้จ่ายกันนะคะว่าหมดไปเท่าไหร่ ตอนนี้ลงมาถึงสี่แยกที่เราเลี้ยวเข้าทะเลหมอกหยุนไหลแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าเชียงใหม่กันนะครับ ระยะทางอีก แปดร้อยสิบสาม กิโลนะครับ ถึงบ้าน จากปายมาเชียงใหม่ก็ ถนนดีแล้วนะครับ ไม่ได้ขึ้นลงเขามากมาย ค่อนข้างที่จะสวยเลย มีเล่นโค้งสนุกนิดหน่อย ไม่ได้โหดเหมือนทางที่ผ่านมานะฮะ พอพูดถึงก็ ชันเลยนะครับ แต่เป็นทางชันขึ้นเขานะฮะ
หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ แต่เอาเป็นว่าเราจบคลิปที่ตรงนี้กันดีกว่า เราได้สรุปค่าน้ำมันไปตั้งแต่ อี พี แรกของทริปแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะ เราออกจากปายตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึงบ้านก็ตีสี่โดยประมาณ รวมระยะทางในทริปนี้อยู่ที่ สองพันหกสิบสองจุดหก กิโล หมดค่าน้ำมันไป สองพันแปดร้อยสามสิบ บาท ใช้น้ำมันไปประมาณ เจ็ดสิบหก ลิตรนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยเล่นเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ